ที่นี่อาจจะเป็นวิลล่าที่ชิคที่สุดแห่งหนึ่งแห่งปราณบุรี กับวิลล่าสุดคูลที่มีการตกแต่งแนว Mid-Century เหมือนยกบรรยากาศกลิ่นอายของความอเมริกันมาไว้ที่ปราณบุรี เป็นวิลล่าที่มีมุมถ่ายรูปเยอะที่สุดแห่งหนึ่งที่ Chillcheeva เคยพักมา ที่มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันและสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ อยู่ห่างจากทะเลปากน้ำปราณเพียงแค่ 10 นาที และนี่คือ Palm Springs Villa ปราณบุรี
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Palm Springs Villa ปราณบุรีครับผมนี
นี่ครับ
่
สีสันสดใสมากเลยเข้าเปิดเข้ามา
สถาน ใช่ จากกรุงเทพนะครับ เราใช้เวลาเดินทางมาที่พักตรงจุดนี้นะครับ เพียงแค่ 2ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ
2 ชั่วโมงใช่
สู่ ที่ปราณบุรีนะครับ ถ้าเป็นอีกหนึ่งไกด์สำหรับเพื่อนๆที่มากับ the gang นะครับ ครอบครัวนะครับ สถานที่นี้นะครับที่พักวิลล่าที่เนี่ยแนะนำมากๆนะครับทำไมถึงแนะนำเดี๋ยวไปดูนะครับว่าด้านในของวิลล่าที่นี่ครับเป็นวิลล่าเปิดใหม่ด้วยนะแล้วก็แบบตกแต่งสีสันแบบโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ยมีหลายสีเลยอะแต่ละห้อง
ใช่ สาวๆคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้ชมที่มาครอบครัวก็รับรองว่าเด็ดแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันแบบยาวๆเลยปะรีวิวกันไปครับ
ใช่ ครับผม
อันนี้คือที่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดส่วนที่พักนะครับ อยู่ 4 ห้องด้วยกันนะทุกคน เดี๋ยวให้อ้วนเปิดดูนะครับ
นี่
อันนี้จะเป็นห้องพักแรกเนาะ
ครับผม
นี่
นี่ประมาณนี้
ไหนดูซิดูซิโอ้สวยงามมากครับ อันนี้เป็นห้องสีเหลืองนะทุกคนนะ
โอเค
แล้วก็ เราจะมาตรงจุดนี้ครับ เดินมาจากห้องแรกนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นห้อง
สระว่ายน้ำไหมนี่
สระว่ายน้ำเมื่อกี้เราบินโดรนกันนะทุกคนนะ
แต่ว่ามันก็นี้ก็จะเป็นเหมือนกินข้าวนะโอ้โห ปาร์ตี้กันตรงนี้ได้เลย
แล้วมีห้องครัวใช่ไหมคน
ใช่อันนี้ก็จะเป็นโซนครัว นี่ก็จะเปิด
ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มากับครอบครัวหรืออะไรเงี้ยมาทำอาหารตรงนี้ได้นะมีตู้มีอะไรพวกนี้
ใช่มีแก้วมีกระติกครบเลย
ใช่ครับ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นตู้เย็นเดี๋ยวซูมสิ
มีตู้เย็นด้วย
อ๋อนี่มีด้านนี้มีห้องน้ำด้วย
ใช่ครับ
นี่ตู้เย็นครับ ก็จะมีทันสมัยนะทุกคนนะ
นี่ มีเคาน์เตอร์ครัวนะบาร์ครัว
ใช่ อันนี้คือเหมาะกับการทำอาหารมากนะ มีแบบเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างเนี่ยผมเข้าไปดูให้ใกล้ๆนะครับ ทุกคน เนี่ย ที่เราเก็บภาพ footage นะครับ แล้วก็มีเตาไฟฟ้าด้วยนะครับนี่
ใช่ เขาม
ประกอบอาหารีได้
ไมโครเวฟอะไรให้ข้างล่างเหมือนครับอยู่ในชั้นนี่พวกนี้เลย
ไหน อ๋อนี่ไง
ไมโครเวฟให้ปิ้งขนมปังอ่ะ
มีไมโครเวฟด้วยครับที่ปิ้งกับขนมปังแล้วก็แก้วเกอร์มีครบ
ใช่แล้วก็ พวกแก้วชามใช่
ใช่อันนี้รีวิวแบบละเอียดเลยนะทุกคนนะ
ใช่ครับ
เผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
มี ครบสะดวกจริงๆครับ
ใช่ นี่มีเครื่องชงกาแฟด้วย
อ่า
อุ้ยเมื่อกี้โทษที ไปเดี๋ยวเราไปดู
โอเค
ส่วนที่เป็น
สระว่ายน้ำไหม
สระว่ายน้ำเนี่ยครับ
นี่
ผมว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่มา กันที่เนี่ยคือมาได้10 กว่าคนเลยเนาะ
แล้วก็แต่วิวเขาจะแต่งเป็นเหมือนทะเลทรายไหมพี่อ้ำถ้าดูรวมๆที่เรา
ใช่นี่
ถ่ายมา นี่
จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ ดูฮาวายฮาวายดูแบบ
ใช่ ลองขึ้นตามมาดู
หรูๆเลยนะ
นะครับ
อ้าย นี่ครับสระว่ายน้ำทุกคนส่วนตัวมาก แล้วก็
มีหินทะเลทราย
ใช่ นี่ห้องพักก็จะมีด้านในครับ ตรงนี้อีก1ห้องนะครับ2ห้องแล้วก็3ห้องนะทุกคนนะ เป็นไงบ้าง
อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะอยากโดดอ่ะ
เมื่อกี้เรารีบมานะรีบมารีบเก็บเพราะว่าเก็บภาพเดี๋ยวกลัวพระอาทิตย์จะ
ใช่ครับ ตกดินซะก่อน
ตกดินอันนี้ตกจริงๆแล้ว <laughs> บินโดรนเสร็จรีบถ่ายเลยนะทุกคน่
ใช
มาไปดูส่วนที่เป็นห้อง อื่นๆกันบ้างนะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบที่นี่กันนะอ้วนเนาะเพราะว่าเรามาตอนแรกเรารู้สึกว่าเรา
ใช่ครับ
happy มากเลยดูแบบ
มีแบบปาร์ตี้อ่ะ
ใช่เนี่ย เพื่อนๆที่เขาอะถ่าย
จัดหนักจัดเต็มแน่นอน
เฮ้ยมีปิ้งย่างด้วยอ้วน
ใช่นี่ มาดู อืม กุ้ง
อันนี้เหมาะกับสายไลฟ์สายแบบปาร์ตี้นะ
ปลาเผาอะไรเงี้ยนะ
ปิ้งย่าง
มีเบียร์เย็นๆนะอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็ตรงนี้ครับ
อันนี้จะเป็น
นะครับ แล้วก็เล่นน้ำแล้วก็มาพักผ่อนได้
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูห้องนี้ก่อน
อ่า
ห้องทั้งหมดฝั่งนี้จะมีทั้งหมด3ห้องด้วยกันนะครับรวมทั้งหมดในที่เนี้ยมีทั้งหมด4ห้องนะทุกคนนะไปห้องแรกก่อนเลยครับ
ห้องนี้เป็นสีแล้วครับ อ่า ในห้องนี้ก่อนเลยกันห้องแรก มาเข้าไปกันเลย
ไปเลยครับยาวๆหน้านี้โอ
อันนี้จะเป็นสี
้
ชมพูส้มๆนะ
ห้องที่2เป็นห้องสีชมพูนะทุกคนนะ สวยงามมากตรงนี้มี2เตียงนะครับเป็นเตียง king size นะทุกคน คือโหแอร์เย็นมากแล้วก็ห้องสวยงามมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วิว ออกไปมองด้านนอกนะทุกคนนะ ไปห้องที่ 3กันนะครับ
นะ ครับ
ห้องที่3ทุกคนตามมา
นี่จะเป็น
นี่ขออภัยนะแสงมันหมดแล้วเรารีบถ่ายจริงๆอ่ะทุกคน
อันนี้จะเป็นสีเขียว
สีเขียวนี่โห
เข้าไปเลย จะเป็นเตียงเดี่ยวเนาะ
เตียงเดี่ยวอันนี้เป็นสำหรับเตียงเดี่ยวเท่านั้นนะฮะเป็น king size ครับสำหรับ
อ่า
เพื่อนๆที่แบบอยากจะได้แบบนอนที่นอนจัมโบ้นะ ห้องน้ำเขาอะสวยทุกห้องเลยนะอ้วน
ครับ
ใช่ไหม
ลองไปดูหน่อย
นี่ครับสะอาดสะอ้านนะครับก็จะมี แยกเป็น
เขาก็จะคนละแบบคนละไอ้นี่นะ
ใช่นี่เป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะครับในห้องน้ำทันสมัยนะครับแล้วก็
มีคนละนี่กันไป
ตัวที่เป็นอ่างล้างหน้า
มีห้องแต่งตัว
นะฮะ อันนี้ห้องอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวดูซิผมเมื่อกี้ถ่ายไปก็อ๋อนี่ห้องน้ำแบบ
อ๋อ
ชักโครกนะครับน่ารักมากเนาะอยากมีบ้านแบบนี้เล่ย
ใช
นี่มีโต๊ะทำงานด้วยนะครับสำหรับ
อ่า
คุณผู้ชมที่มาแล้วแบบอยากจะทำงานด้วยนะ เป็นสัดเป็นส่วนดีเนาะดีมากนะฮะ
ใช่ครับก็คือมาเที่ยวด้วยแล้วก็บางคนอาจจะแบบมีธุระทำงานก็ยังแวะทำงานได้ไปในตัวด้วย
ใช่หรือบริษัทอยากจะมา
ใช่
outing นะครับก็ได้นะแบบบริษัทเล็กๆนะที่แบบว่า
ใช่
มา outing 10 คนเนาะ
รีแลกซ์มากนะอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวดูห้องนึงถ่ายอยู่ไหมไม่แน่ใจนะครับ มารีวิวกันสุดๆเลยครับ
อันนี้ครับ จะเป็นโทนฟ้าฟ้าอ่อนสีขาวๆเนาะ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องที่ 4 แล้วนะครับ ทุกคน
ใช่
เป็นเตียงแบบหนึ่งเตียง king size นะครับ ก็
โอ้
โอ้โหดีมากเลยอะ และนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โห
นี่ที่ผมนำเสนอ
ดีแลกมาก
ห้องนี้ มีวิวด้านนอกใช่ไหมครับ ไม่พอนี่มาดูนี่อ้วนดูนี่
ไหนยังไงครับ
Oh my god
โอ้
สุดยอด
จากุชี่ใช่ไหมครับ
กุชิเบลใช่ไหมงูมันเลื้อยเข้ามาใช่ไหม
อาบน้ำ ใช่เลยครับ
โอ้โห
โอ้โหแบบส่วนตัวมาก private มาก
เนาะดีมากเลยอะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคุณผู้ชมนะ ที่แบบอยากจะมาลองพักกันนะครับ
อ่า
แนะนำนะ
มีห้องน้ำครับ
พาล์มสปริง
อ๋อเหมือนกันครับ
วิลล่าที่ปราณบุรีครับ
ก็แต่ละห้องก็คล้ายๆกันจะเป็นแต่งแต่คล้ายๆกันอันนี้เป็นห้องชักโครกอันนั้นก็จะเป็น
อันนี้ โอ้เดี๋ยวชอบเขา
ห้องอาบน้ำเขาจะมีโซนเหมือนกันก็คืออาบน้ำอยู่ฝั่งนี้
อันนี้โทษนะครับอาจจะเวียนหัวนิดนึงผม
ก็ชักโครก
จะรีวิวไปเรื่อยๆนะทุกคนนะโอ้ นี่นี่นี่
อืม
สุดยอด เรียกว่า คือ ยังไงดีอะ ที่เนี่ย ถ้าคนที่แบบเป็นคู่รักนะ จะมาครอบครัวโรแมนติกก็ได้นะ
ลงอ่างใช่
แต่ว่ามันก็จะใหญ่สำหรับคุณผู้ชมไปนิดนึงนะ
ครับผม
แล้วแต่สะดวกเลยคุณผู้ชม
ต้องลองมาดูว่าใครไปเที่ยวประมาณไหนแล้วมีแบบลองดูความแตกต่างดูได้
โห
โอเค
ผมดูห้องนี้ผมรู้สึกว่าจึ้งเลยอะทุกคนดูดิวิวแบบเนี้ย คุณผู้ชมนึกภาพเลยนะ ตามกันเนี่ยโหมันสวยงามมาก
ใช่ครับ
เป็นพูลวิลล่าที่ คือใช้คำว่าดีได้เปลืองมากเลยนะ
ใช่ครับพูดคำว่าดีว่าเปลืองมาก
ใช่
แล้วก็คือน่าจะมีไฟด้วยนะครับมันก็มีเป็นไฟอยู่นะ
เขาตกแต่งสไตล์อะไรผมไม่มีความรู้เรื่องการตกแต่งนะ แต่ว่าเอามองไปว่ามองแล้วสบายตามากๆอ่ะ ดูห้องเตียงครับ
เพราะแต่โทนสีเขาก็ไม่ได้ถึงจะมีหลายสีมีเขียวมีฟ้ามีชมพูแต่ว่าโทนสีเขาไม่ใช่แบบว่าไม่ได้เด่นโดดอะไรเป็นพาสเทลใช่
พาเทล ใช่ครับเป็นพาเทลดูแบบนวลๆนี่ฮะคุณผู้ชมห้องดีมาก
เขาเรียกพาสเทล อืม
ผมไม่เรียกว่าป้ายยาเดี๋ยวนะเรียกว่า
ใช่ต้องแนะนำแนะนำจริง
อยากให้มาลองกัน จริงๆคุณผู้ชม เราถ่ายไปรู้สึกว่าเรา
ๆอยากนอนแล้วเนี่ย
happy นะ
เนี่ยสุดยอดมาก
ต้องขอบพระคุณปาล์มสปริงวิลล่ามากๆนะครับ ที่ ให้โอกาสเราได้เข้ามาถ่ายทำที่นี่นะครับ
ครับผม
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดจริง
ก็ สำหรับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันวันนี้เราหิวข้าวมากเลยวันเนาะ
ใช่ครับ
ใน EP นี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมปาล์มสปริงวิลล่านะครับวิลล่าแห่งหนึ่งที่เปิดใหม่นะครับแห่งปราณบุรี แล้วก็ที่นี่อยู่ใกล้จากทะเลปากน้ำปราณเพียงแค่ 10 นาทีนะครับบรรยากาศของห้องพักวิลล่าที่นี่นะครับเขาจะมีทั้งหมด 4 ห้องนะครับแบ่งเป็นห้องใหญ่ 1 ห้องเป็นห้องพรีเมียมนะครับเรียกว่าเป็นห้อง VIP เลยนะฮะแล้วก็จะมีอีก 3 ห้องย่อย แต่ละห้องนะครับก็จะมีเตียง king size นะครับและที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็นวิวห้องใหญ่ห้อง VIP นะครับที่มีวิว top กับอ่างจากุชชี่นะครับเปิดแบบ Open Air นะครับมีความสวยงดงามนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งแนวสไตล์ Mid Century นะครับเหมือนยกบรรยากาศของความเป็นอเมริกันมาไว้ที่นี่ที่ปราณบุรีเลยฮะถัดจากห้องแรกนะครับมาดูห้องต่อมานะครับเป็นห้องแนวที่ตกแต่งสีเหลืองพาสเทลนะครับแล้วที่นี่ห้องนี้เขาจะมีทั้งหมด 2 เตียงเป็น 2 เตียง king size นะครับแล้วก็มีเนื้อที่อาณาบริเวณค่อนข้างเยอะมากๆในแต่ละห้องนะครับรวมถึงการตกแต่งภายในห้องนี้คือตกแต่งได้น่ารักเรียกว่าถ่ายรูปได้แบบเมมเต็มจริงๆนะครับที่ปาล์มสปริงวิลล่าที่นี่นะครับที่ปราณบุรีเนี่ยเขาจะมีการออกแบบตัวหน้าต่างนะครับ window นะครับก็เห็นเหมือนเป็นภาพ art gallery นะครับที่เราจะเห็นจากห้องพักทุกๆเช้านะครับเสมือนว่าหน้าต่างนี้เป็นห้องวาดภาพเป็นภาพวาดที่สวยนะฮะในแต่ละเช้าที่เราตื่นขึ้นมาก็จะพบกันแบบนี้ทุกห้องเลยนะครับและในแต่ละห้องทุกๆห้องนะครับเขาจะมีการตกแต่งสีสันที่แตกต่างกันโดยการนำสีพาสเทลนะครับเป็นสีที่ไม่ฉูดฉาดมากทำให้บรรยากาศแต่ละห้องนั้นดูมีความเปลี่ยนไปแต่ยังคุมโทนในความเป็น Mid Century อยู่นะครับชิวชีวาขอยืนยันอีกเสียงนะครับว่าที่ปาล์มสปริงวิลล่าปราณบุรีที่นี่นะครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆและคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับที่เข้ามาพักเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็สามารถรองรับได้สูงสุด 14 ท่านนะครับต่อการเข้าพักนะครับก็ในส่วนของรายละเอียดการจองนะครับสามารถดูที่เพจของปาล์มสปริงวิลล่าได้เลยนะฮะ
ตอนนี้ครับ มาช่วงเช้าครับเพิ่งตื่นนอนทุกคนบรรยากาศก็ สวยงามนะครับ ยามเช้านะครับ พาล์มสปริงวิลล่าครับที่ปราณบุรีครับ ตอนนี้อ้วนตื่นแล้วล่ะเมื่อกี้ เจอละ วิวแบบนี้นะฮะ เมื่อคืนหนักหน่อยใช่ไหมอ้วน <laughs> อ้วนตื่นยัง
ครับ
<laughs> นั่งไปไม่ทันสำจังเลย
พยายามตอนเช้ามีข้าวเช้านะ
นะเมื่อกี้เขาเสิร์ฟข้าวแล้วเหรอแล้วอ้วนกินยัง
ลองดูนะครับ นี่ ยังครับ
อ๋อเหรอ
รอพี่อ้ำเนี่ย
โอ้ย
มีหมูปิ้ง
อันนี้ก็จะมี ชุดอาหารเช้านะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มาพักที่ปาล์มสปริงวิลล่านะครับที่ปราณบุรีนะครับก็จะมีเป็น
ขนมอ๋อกาแฟ
กาแฟ นะครับแล้วก็จะมีพวก
ขนมปังปิ้ง
ขนมปังปิ้งนะครับแล้วก็
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
ครับอันนี้เด็ดอ่ะข้าวต้ม
ข้าวต้มเนี่ยผ้าจะโดน ข้าวต้มนะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะฮะ ก็ เป็นอีกหนึ่งเมนูเช้านะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาอุ้ยมีกาแฟด้วย
ใช่
เพียมทานกาแฟอ้วนทำยังไง อันนี้ไม่เคยทานปก
ลองลอง
ติทานแต่เมกาโน่
อ๋อ
เราต้องใช้แก้วไหนอ่ะ
นี่ให้แกไหม
เดี๋ยวจะลองทำเขามีกาแฟให้ครับเป็นแบบชุดกาแฟอันนี้ผมไม่เคยทำนะไม่มีความรู้ต้องทำไงไม่รู้ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาพักที่แบบพูลวิลล่านะที่จังที่ปราณบุรี
ครับผม ปราณบุรี
นะครับ อยู่ใน เป็นอำเภอนะปราณบุรีนะฮะก็เป็น อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่อยากจะแบบแนะนำมากๆเลยนะที่พักดีสะอาดนะครับ
ใช่
แล้วก็ติดตามโปรโมชั่นต่างๆ ผ่านเพจเขาได้ครับที่สปริงวิลล่าปราณบุรีครับ
ใช่ครับ ไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน
ก็เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวกับอ้วนต่อนะครับ
กันแฟ
แล้วเดี๋ยวไปไหนกันต่อก็ติดตามกัน
ติดตามไปเลย
เดี๋ยวอ้วนหน้าตา <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวนะทุกคน
ครับ
เจอกันครับ
โอเคครับ
ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผมอาบน้ำเสร็จยัง
เรียบร้อยครับ
ร้อย
พร้อมจะไปเที่ยวกันต่อแล้ว
ก็ ใช่ อันนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายนะครับที่เรา
ใช่
มารีวิวกันนิดนึงนะครับ เป็นห้องนั่งเล่นใหญ่นะครับ
ห้องโถงอะ
ใช่เมื่อวานเรารีวิวห้องพักที่เป็นห้องนอนจริงๆอ่ะ4ห้องแล้วนะครับทุกคน
ใช่
นะฮะก็ ห้องใหญ่นี่เป็นยังไงบ้างอ่ะมันมี
นี่
กิจกรรมเยอะนะ
ใช่นี่ครับ
นี่
มีคาราโอเกะด้วยนะ
เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆที่มาที่พักที่นี่นะครับที่พาล์มวิลล่า ปราณบุรีเนี่ยนะครับก็จะมีชุดนี้ครับเป็นทีวีจอขนาดใหญ่น่าจะ
ครับ
โอ้หลายนิ้วนะ 50 ขึ้นไปนะ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็มีชุดคาราโอเกะของ JBL ส่วนนี้นะครับคือลำโพงไม่ต้องเอามาทุกคนคือจัดเต็มมีลำโพงทั้งด้านนอกและด้านในแล้วก็
ใช่ ใช่ไหม
มีไมค์ด้วยครับของ JBL นะครับ รวมถึง
แล้วก็กีตาร์เนาะ
กีตาร์มีกีตาร์โปร่งให้ด้วยนะครับอันนี้เล่นได้จริงๆนะครับ
ใช่ จริงๆอยากให้พี่อ้ำโซโล่โชว์สักหนึ่งบทเพลงนะ
เดี๋ยวมันจะดังรอบติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวอ้วนโถ มา
<laughs>
แล้วก็ตรงจุดนี้ครับ จุดนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปนะเพื่อนๆนะ
อ๋อ
มาถ่ายได้คุณผู้ชมมาถ่ายกันได้นะครับ
อันนี้น่า ชิคๆคูลๆเลยนะถ่ายสะท้อนมาเนี่ย
ใช่เนี่ย สะท้อนแบบนี้ครับ
สุดยอด
สุดยอดแล้วก็ตัวนี้ สายเกมครับสำหรับเครื่องเล่นเกม Sega Nintendo PlayStation ครับ อันนี้ครับที่พักเขาจะมี ให้เรานะครับ3เหรียญ
อ๋อหยอดเหรียญ
ก็คือเหรียญ10นี่แหละครับทุกคนหยอดไปได้1เหรียญเล่นได้1ชั่วโมงนะครับ
อืม
ก็นานนะเฮ้ยเราไม่ลองเล่นนะเมื่อวานถ่ายงานอยู่
ครับ ใช่ เห็นว่าเกมพวก Street Fighter แบบโอ้โหยุคเก่าๆเลยอะ
ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็ โอ้แอร์ที่นี่ก็โหตัวใหญ่หนาวเลย อยู่ห้องนี้อยู่หลายคนอ่ะจุกันเป็นสิบคนได้สบายครับ
ใช่ครับ เป็นสถานที่ที่เหมาะกับครอบครัวหรือว่ากลุ่มแก๊งนะครับ สัก10 ถึง 15 คนนะกำลังดีนะทุกคนนะ
ครับ
4ห้องนอน1ห้องนั่งเล่นใหญ่แล้วก็1สระว่ายน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้านนอกกันเมื่อกี้มีเหตุการณ์ระทึกขวัญมากที่เราถ่ายงานด้วย <laughs> บินโดรนอยู่ครับแล้วไง
ใช่ครับไปเกี่ยว กิ่งไม้
ต้นไม้ใช่
กับใบไม้ครับ
แล้วไงต่อ
ก็เลยตกน้ำเลย
ตกสระน้ำนะครับโดรนตัวนี้เราเนี่ยครับ
ใช่
ต้องหยุดการทำงาน ไประยะเลยครับเนี่ย
เป่าเป่า
โดรนเนี่ยเราตกน้ำนะครับ เมื่อสักครู่นี้มันแห้งยังวะ
ก็ขอให้กลับมา
มันเชิญ
ใช้งานได้ปกติ
ใช่ตกน้ำที่สระเนี่ยครับเมื่อกี้เราจะถ่ายมุมสูง ถ่ายมาได้แค่ ช็อตเดียวเองมั้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมบินอยู่ โอ้ยเครียดเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็ ส่วนที่เป็นอาหารเมื่อเช้ารีวิวแล้วน่าจะรกๆนิดนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวต้องล้างคืน
เร็วๆ
ถ้าเราต้องล้างคืนเขาเนาะถ้าเราไม่ล้างก็
ใช่ ใช่ครับ จริงๆเขามีจ้าง
สามารถแม่บ้านได้
ให้เขาล้างได้ด้วย
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่สัก
200 ป่ะหรือแล้วแต่จำนวนจาน
200 เมื่อกี้มีเขาพูดอยู่นะแต่ว่าจำไม่ได้ละ
ใช่แล้วก็
เราล้างกันเองดีกว่า
อันนี้เป็น สระว่ายน้ำครับ ใหญ่มากทุกคน นี่ครับ เมื่อกี้โดนตรงเนี้ย ต้นไหนอะต้นนี้
ต้นนี้ครับเดี๋ยวจะ
บินเฉียงแล้วจะมุมกว้างนิดหนึ่งก็เรียบร้อย
ใช่ ไม่เป็นไรอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แล้วนะครั้งต่อไปเราจะระวังเป็นประสบการณ์
ครั้งต่อไปตัวที่3นะครับ
แต่พยายามขึ้นไปหักกิ่งเลยโมโห เออติดมาทำไมเนี่ย
ถือมาทำไม นะก็ทุกอย่างก็ประมาณนี้
โอเค
และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิลล่านะครับของปราณบุรีนะครับที่เราอยากจะแนะนำและนำเสนอคุณผู้ชมนะครับอยากให้ลองเข้ามาพักกันที่ปาล์มสปริงวิลล่าปราณบุรีนะฮะจุดพิกัดนะครับที่ปาล์มสปริงวิลล่าปราณบุรีที่นี่นะครับเป็นจุดพิกัดที่ใกล้ทะเลปากน้ำปราณเพียงแค่10นาทีและใกล้ตลาดนะครับเพียงแค่10นาทีเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีในส่วนของเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันนะครับภายในที่นี่ที่วิลล่านะครับเพียงแค่คุณนะครับนำแค่ชุดมาเปลี่ยนก็เป็นอันพอแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นวิลล่าที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มแก๊งนะครับกลุ่มครอบครัวนะครับหรือจะเป็นบริษัทที่จะมา outing กันแบบกลุ่มเล็กๆไม่เกิน14ท่านนะครับก็จะขอแนะนำวิลล่านะครับที่นี่เป็นพิเศษเลยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาพักที่ปาล์มสปริงวิลล่าที่นี่นะครับขี้เกียจอยากทำอาหารนะครับก็สามารถสั่งเป็นเมนูต่างๆนะครับของภายในวิลล่าได้นะครับเขาจะมีเมนูอาทิเช่นพวกหมูกระทะนะครับหรืออาหารจานเดียวหรืออาหารของร้านอาหารนะครับที่เขามีการ collab กันนะครับก็ สั่งได้กับเมนูที่ทางวิลล่าจัดให้ได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้อาจจะเป็นตัวเลือกและเป็น choice พิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมี plan ที่จะมาเที่ยวท่องเที่ยวที่ทะเลปากน้ำปราณ Chillcheeva ขอแนะนำและนำเสนอ Palm Springs Villa ปราณบุรีนะครับเป็นอีกหนึ่ง choice ให้คุณผู้ชมได้ลองตัดสินใจดูนะครับเพราะที่พักที่นี่รับรองว่าดีแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยมากๆ รวมถึงบรรยากาศโดยรอบเนี่ยมีความ p r i v a t สุดๆนะครับเพื่อนๆที่มา hang out อยากจะส่งเสียงดังนะครับก็สามารถจัดเต็มได้เลยครับเพราะว่าที่นี่อยู่ไกลจากชุมชนและผู้คนมากๆเลยครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ตัดย่อยนะครับเพื่อจะแนะนำวิลล่าที่ปราณบุรีครับกับ Palm Springs Villa นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะแนะนำสถานที่พักก่อนนะครับแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามนะครับอยากจะท่องเที่ยวแนวนี้นะครับก็สามารถติดตามได้ใน EP ที่เรากำลังจะลงนะครับเป็น EP กรุงเทพปราณบุรี 2 วัน 1 คืนนะครับจะรวมที่พักรวมถึงที่กินนะครับแล้วก็ที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมายติดตามกันด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวเราก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับที่พักผมเชียร์นะครับว่าอยากให้ลองเข้ามาพักกันนะครับ เพราะที่เนี่ยสวยจริงๆนะครับเอาแบบความรู้สึกของคุณผู้ชมมาไว้เป็นที่ตั้งเลยนะก็คือสะอาดกว้างขวางนะครับ และเดินทางสะดวกจากกรุงเทพมาแค่2 ชั่วโมง
ใช่แล้วก็ดูเงียบสงบด้วยนะ
ใช่ครับ
แบบว่าไม่ต้องแบบว่า รบกวนใครแบบอะไรเงี้ยใครแบบเหมือนแบบใครมาทำธุระมาอะไรเงี้ยด้วย
private สุดๆครับ คือถ้าใครที่แบบมาจะแบบ
private ใช่
hang อะไรเงี้ยก็ hang out อะไรเงี้ยก็แนะนำครับ
อ่า
แล้วอย่างคือที่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่มาเราไม่ได้เตรียมอาหารเนี่ยเขาก็จะมีเมนูให้สั่งนะทุกคนก็ไม่ต้องลำบากที่จะต้องซื้อมาแล้วแต่สะดวกนะ
ใช่ครับ
แต่ก็มีเมนูให้สั่งมาที่เราสั่งข้าวไป
แต่ก็ต้องเช็คใช่เช็คเวลาเขาจะมีแบบครัวปิดกี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่าครับ
ใช่ไหมครับ ที่นี่ก็ ในใจผมนะผมรู้สึกว่าคือให้10เต็ม10อ่ะเกิน 10อ่ะต้องใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่
อันนี้แบบพูดแบบไม่ได้มองว่าเป็นรีวิวนะครับทุกคนพูดจากใจจริงๆใช่
แต่มันดีจริง
<laughs> วันนี้จริงๆ แล้วก็ครบสะอาดสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันพรุ่งนี้ว่าจะไปไหนต่อ
ๆใช่ครับผม กินเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปต่อกันเลย
ใช่ โอเคครับ
ครับ